สบายดีมินตาสาวลาวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินตาสาวลาวนะคะตอนนี้มินตาอยู่สวนพักเนาะตื่นเสาวมาเขา้าเฮากลับมาเบิงเบิงพักเบิงกบเบิงปลาดูแลกบดูแลปลาเนาะแต่ละมือแต่ละวินเนาะแต่ละมือ แต่และมือเศร้าแรงเฮาต้องมาดูดูแลเอามาเบิง่งเบิ่งกบให้อาหารกบอาหารปลาแต่ว่าให้ช่วงนี้เกลือกบก็คือเกลือมือละเท้อเนาะเพราะว่ากบจะเข่าเอ,าเอ,อืานะอนอะไาังไวเนาะเข่าไฮเข่าไฮดูว่าอะไรวะว่าคันว่าผิดกับออทุขออภัยเด้อแต่ว่าเฮาเฮาเกลือแต่มือเดียวเนาะมือละเทือช่วงนี้นะ เพราะว่า,าทาชีเกลือซองเทือกัเอน็นอ่ากกบูก,กินเนาะกกบก,กินตอนนี้เขาอยู่ในสวนทาลังกับปลูกปลูกพริกปลูกเคือปลูกใบกระพาะใดกินเนาะซื้อมาเอ่อยี่สิบยานละสิบต้นเนาะมะเขือก็สิบต้นมะพริกก็สิบต้นเนาะ เขื่อนมาพีกาวสิบต้นเดี๋ยวมิ้นตาจะพาไปเบิ่งอ่ากบตาเนาะอันนี้ปลาดุกไก่ซีเมดแล้วล่ะเดี๋ยวบุหรี่โตแล้วกินไก่ซีเมดแล้วเลี้ยงไงไงซาพผดเอากินเอากินเลยซะอันนี้นี่บอกกบกบเลี้ยบบุหลายแล้วเนาะ เดือยประมาณบอดลอยตัวเลยที่จับกินจับกินแล้วเดือยว่าลายแล้วมีสองบอ่ออันนี้ก็ต้นกล้วยตายแล้วต้นนี้นะต้นใหญ่ต้นสูงนี่ก็ตายแล้วเนาะอันนี้ก็คือผักเนาผักหมินผักหมินปันมิ้นตาเอิญมาผักเนา ลังลังค้นเต่ละแต่ละทองทินเพิ่นเอิอนบ่คือกันนะลังค้นก็นเอิอนผักเหม็นลังค้นก็นเอิอนผักเน่าไม่สินะเอินบ่คือกันมากล้วยสีไใจกนิ่นบนอ,อกล้วยเนี่ไใจกินบอเห็นมันคืออันยุบลงยุบลงแล้วบ่คือดอกอะ ได้กินก็กินบพได้กินก็บก่ก,ก,บกินเนาะอันนี้ก็ปลูกมางอึมบางอืปลูกใส่ถังสองถังสิ่ได้กินบ่มางอืนเนี่นี่ปลูกใส่ถังล่องเบิงเพราะว่าเฮาอันเฮาซื้ออันบางอืมากินนะก็เลยเอาเอาแกนมาปลูกล่องเบิงอย่างซี่นะลองปลูกล่องเบิง มองแม่พี่นอ้องยาเกิดเร้ยวเร็วไหมเริ่มเริ่มออกแล้ว้านี่ก็ได้นี่เอาโบอเอาโบไว้ก็คขึอ้นอ้านี่แหละยาขึ้นเร็วเร็วพี่น้องอันนี้ผักหอมแป้นปลูกมือว่านนี่อันนี้คิงน้อยคิงน้อยเอามาจากเมืองเล่าเนาะ าีอันอามายายปลูกอีกอยู่เพราะว่ามันเพรหลายแล้วเนาะเขาปลูกเป็นได้อันปีกว่าเลยดิเดี๋ยวจังเขาจังมาขยายออกมาปลูกอีกปลูกใส่อย่างรถอันนี้ก่ขุดดินไว้แล้วแห่ตากดินแห่งก้อนเขาจังมาปลูกผักปลูกผักหอมอีหยังต่างๆเนาะนทางหลังบ้านทางหลังบ้านวันนี้มิ้นตาจะพาพี่น้องมาเบิง้ง อัพเดทบรรยากาศตอนนี้ก็คือ,อลมลมพัดวีวีทั้งหลังบานโฮกโฮกมึงมนีเพิ่นบมาตัดหญ้าหญ้าขึ้นล่ไล่เดียวจัง้อยก็ท่วมเฮื่อนแล้วเนาะท่วมเพื่อนเลยนะโอ้ฝักตำลิงงา,งามงามว่าเอาซื้อซื้อนางนางควายมาอ้ออ่อ,อลามเนาะก็จีแสบคักเนี่ย ผักตำนินนี่ขึ้นมากว่กระไรน,นี่ขึ้นตามกำแพงนี่เนาะงามงามงามสวยมากเลยตำนินท้าที่อ้อลามนะครับมาเก็บนี่นะแต่ละมึงบบได้บดบได้อ้อลามโดนแล้วพี่น้องมนนีหลังบ้านเด้อทั้งนั้นก็คือถนนสวนพญ่เฮ็งงานอยู่ในห้องเนาะบ่บได้เขาไปเยี่ยมยามเพิ่น ปเด็เข่าไฟทายเพล่นเห็นงานอยู่ในหอ้องพระตำนินน่าเบนพระตำนินมดพระตำนินไล,ลายลยพี่น้องถ้าผู้ใดเห็นอลามมามาเอาได้เด้อ <c oughs> บรรยากาศฮ้อนคักเลยเนาะฮ้อนอหลีบรรยากาศฮ้อนห้อนเบึงท้องฟ้าเจียมใสเลยยามเศร้าตื่นมากอะ อากาศเย็นๆได้ยามซวยามยาเว้นตอนนี้ก็คือประมาณสิบโมงแล้วล่ะฮ้อนหอนแต่มันกามีลมได้หน่อยนึงเนาะพี่น้องนี่มีลมได้หน่อยนึงลมมบาแหงเดี๋ยวเขาลองเข้บไปซองเบื้องพญาย็ุเพีงเนาะ,ะพ่อใหญ่ทำอะไรจ๊ะก็ตอนนี้กำลังจะมาเลือกเสียงเพลง เรื่องเสียงเพงเลงเสียงเพลงบงทีๆๆนะักร้องเขาใส่ไวเ้เนี่ยขึ้นนีนะ่เนาะจะทําการอีดิต์เสียงให้เขาจะทําการอีดิตเสียงกอ่อนเทียร่ายการร่ายการไงจะมาเมื่อนี้ร่ายการวิทยุเนาะร่ายการวิทยุก็ถ้าทำาปนเสียก็จะดีเราก็ได้ได้ปิดจอบเกเป็นเป็นงานเป็นงานนะถ้าบบจบกะมือแรงมือแรงหรือมือเนเสามาลุยต่อสำหรับเพลงนี้ฮะ เฮ็ดยังไปเฮ็ดยังมากไปถ่ายคลิปอยู่ทั้งนอกมาว้าเป็นแบบบรรยากาศโอ้ลมพัดวีบบเวพญาย่ก็บบเวยเขาสวนอยู่สองหมื่นแล้วครับพี่น้องมีนไปมินตาลุยบินเดียวใช้เดียวนะครับตั้งแต่ไล่สดกับบเวไปไล่สดนํางมือเคลื่อนนี่แล้วก็บอมาไล่สดเนี่ยบอมมามาไล่สดเบิ่งบรรยากาศเฮ็ดงานกันทีแต่อีกบรรยากาศนึงเนาะ ก็เลยว่าไปลอยไล่สดดูเดียวผมก็บม่เห็นดอกว่าลูดนะครับเล่าไปไล่สดพอผมจิตลูกค้าอยู่นันเมื่อเชนนี่กันอยู่กันหอดอ่าเดือเติบอยูวในที่สุดแล้วเขาเขามาในนี่เป็นยังไงคนละโลกเลยคนละโลกอ่าถูกอยู่ดอกร้อนห่อนไม่รอดบ่ก็ละโลกแดดห้อน พ่อใยญ่สร็จนะ่การูอยู่วทั้งหนอกกับยูในเน็นค็ระลกแต่ว่าส่วนมากอะจะอยู่ในโลกนี้เนาะใน <c oughs> ในใน,ในโลกส่วนนี้ย <c oughs> ูในโลกสช่นนี้ก <c oughs> ็ว่าใครเป็นใครเป็นในาวนะว่าใครเป็นใครเป็นนาวเพราะว่าเราได้อยู่อากาศที่นิ่งเนาะที่นิ่งมาตลอดตลอดหลายหลายปีแ้วนะครับอ่ะคลิปนี่เรา,าพูดว่าสน,นิกันเนาะเจอกันคลิปนาตากดติดตามช่องนึนตาสาวลาวรักตัาไว <c> ้ <oughs> ครับเอาการ <c oughs> ควอมเป็นยูเนี่ยเราเนาะมี่นอกเนาะ ความเป็นอยู่ในชีวิตจริงบ่ต้องปุงแตง่งบ่ต้องแม็กอียงนะครับ<ม>เขาอยู่จังไดกินยังไดในแต่ละมือเห็ดหยังแน่จังสี่<ม>เอามาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ<ม>ในชีวิตของการใช้ชีวิตของเฮาเนาะชีวิตรักต่างไววยไทยลาหรือ<ม>รักข้ามโคงเนาะระหว่างม,มินกล้าแลวก็พ่อหไ่ที่ในช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับ<ม>ใน,ใน,ในสถานะที่ว่าเป็นคู่รักต่างไวยไทยลาหรือว่าเภาษาบันๆเท่ากับผัวเมียกันนี่ล่ะเนาะ เดี๋ยววันวันที่เศร้าแปดเนาะวันที่เศร้าแปดเดี๋ยวถ้าออ่าคืได้จะทายอันบรรยากาศอันยูเทวพี่อาจารย์ไม่ให้ปัาวันวันที่แปดนะวันที่ยี่สิบแปดนะครับอ่าเมอ่าผมจะบม่ได้ไปรงที่ด้านหนึงนะครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดจะมีงานนะครับแล้วก็ก็คือต้องไปจอบจอบพาสปอร์ตก็เลยอยากถือโอกาส นี่นตาคือโอกาสว่าจะขามไปเวียงจันทร์นะครับอาจะไปทรงที่บขสเพราะว่ามันมีรถอุดรเวียงจันทร์มันมีนะครับแมนมีรถอุดรเวียงจันทร์ที่เส้าแป๊ะคือว่าคิดรถจ่ายไปเขาประหยัดไปเยอะดีน้องมีประหยัดไปเยอะคนละแปดสิบบาทคนละแปดสิบบาทไปกับไรหกสิบบาทแมนถ้าเฮารถยนต์ไปไหมรถใดรถยนต์ไปลอยกว่านะครับลอยกว่ากิโลไปกับน้ำมันน้ำมันมืดเท่าไหร่อ่าน้ำมันก็ย่างนิดหน่อยก็สี่ลอยละไป ไปสองลอยกลับมาสองลอยย่างย่างหน่อยย่างประหยัดนีดนึ่งนั่นแหละแล้วก็ขามดันขามดันสามสิบบาทสามสิบบาทสองเทียนั่นแหละสามสิบบาทสองเทียแล้วก็อ่าอ่าสามสิบบาทไปกับอีกสามสิบเป็นสี่เทียหนึ่งสองสามทีสามสี่สิบสองร้อยยี่สิบบาทตั้งแต่ค่ารถเมล์นั่นแหละอันนี้เข้าไปน้ำรดบาทมันสบายเลยคาเด